เฮ้ยเหลืออีกสองหน้า แต่ข้อมูลยังไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเลยแฮะ โอ้โห เร็วกว่าที่เราหามาทั้งวันอีก ไม่ได้สิ ถ้าเราเอาไปใช้ตรงๆ มันก็ไม่แฟร์ แต่พรุ่งนี้ก็ต้องส่งแล้ว เฮ้ย เอาขวัญงานของเธอเป็นไงบ้างทำทันหรือเปล่า
สบายมากแค่ป้อนหัวข้อให้ เอ ไอ มันก็ทำมาให้เราทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ แล้วเธอได้เรียนรู้อะไรบ้างอะ
ก็พอรู้เรื่องคร่าวๆน่ะ อย่างน้อยก็ได้ส่งงานดีกว่ามาหาข้อมูลเองตั้งเยอะ
อ๋อ
คุณครูเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ขวัญ รายงานของเธออะมันดูสมบูรณ์มากเลยนะ เหมือนเธอไม่ได้ทำเองเลย เหมือนเธอเอาข้อมูลมาจากฐาน เอ ไอ ทั้งหมด ไหนเธอลองอธิบายให้ครูฟังหน่อยสิ ว่ารายงานเล่มนี้มันมีเนื้อหาว่าอะไรบ้าง
เออคือว่า
ขวัญ เธอต้องเข้าใจนะว่า เอ ไอ เป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยในการหาข้อมูล การเรียนรู้ที่แท้จริง คือการที่เธอได้คิดวิเคราะห์ได้ด้วยตัวของเธอเอง ครูจะให้โอกาสเธอไปทำรายงานเล่มนี้มาส่งครูใหม่นะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างขวัญ
โดนจับได้เฉยเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยนะ
ขอบใจนะ แล้วฉันจะเริ่มใหม่ยังไงเนี่ย
เธอลองให้ เอ ไอ ช่วยดูสิ แต่ไม่ใช่ให้มันทำให้ทั้งหมดนะ เห็นไหม มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมและจัดระเบียบความคิดได้ แล้วเราค่อยไปเพิ่มเติมรายละเอียดและมุมมองของเราได้
อ๋อ มันเป็นแค่โครงสร้าง
ใช่ มันลดเวลาการหาข้อมูลลงเยอะเลยนะ แต่เราต้องใช้สมองคิดวิเคราะห์ ถ้าเราพึ่งพามันมากไป สุดท้ายเราก็จะได้เรียนรู้แค่ copy paste ไม่ใช่เรียนรู้ที่จะคิด ลองดูหัวข้อนี้ดูสิ อันนี้ก็ดีนะ
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ทำเองแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ได้ความรู้เยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ
จำไว้นะขวัญ เอ ไอ มีไว้เพื่อเสริมสร้าง ไม่ใช่เพื่อแทนที่ตัวเรา
ค่ะ ขอบคุณค่ะครู